โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้ ก็แปลกตาหน่อยเพราะวันนี้เรามาอยู่กันในห้อง ซึ่งปกติผมจะไป outdoor หน่อยนะ ซึ่งมันก็มีอุปสรรคต่างๆ ในเรื่องของการ ไปคุยกันนอกสถานที่นะครับ ในเรื่องของเสียงบ้าง ในเรื่องของอะไรรบกวนบ้าง วันนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นการคุยกันแบบสบายๆในห้อง บ้างนะครับ อาจจะเสียงมันจะดีขึ้นเนาะ ก็หวังว่ามันจะดีก็ลองดูครับ ซึ่งวันนี้ก็มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้ว วันนี้มันก็ พอดีผมไปได้ดู YouTube มาหนึ่ง YouTube แล้วก็มันก็มีคำพูดออกมาคำหนึ่งว่าไอ้เรื่องของคำว่าทำทำไมเนี่ยแหละ มันก็เลยเอามานั่งคิดแล้วก็วิเคราะห์ต่อว่าไอ้คำว่าทำทำไมเนี่ย มันมีผลยังไง เขาก็ให้ความคิดเห็นมาบ้างบางส่วนนะครับ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่า คำว่าทำทำไมเนี่ยมันสำคัญกว่าทำอะไร อย่างไรบ้าง มันเหมือนจะคำใกล้เคียงกันเนาะทำทำไมทำอะไรอะไรเงี้ยนะ คราวนี้เรามาดูค่อยๆดูเรื่องรายละเอียดกันว่า เราจะคุยกันเรื่องนี้อะไร คือคำว่าทำทำไมเนี่ยมันรู้ว่าเราจะทำมันอย่างไรนะ และจะทำอะไรต่อ มันก็เลยเขาเรียกเป็นแก่นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะทำเรื่องราวต่างๆให้มันเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะมานั่งคุยกันให้ ท่องแท้ว่าไอ้คำว่าทำทำไมเนี่ยมันดีกับเรายังไงบ้าง แล้วทำเพื่ออะไร มันจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆมาคุยกัน ซึ่งคีย์หลักของมันก็คือคำว่าทำทำไมเนี่ยมันสำคัญกว่าทำอะไรแบบไหนยังไงนะครับอันนี้คือคีย์ของมัน เดี๋ยวมันจะงงๆเพราะผมพูดคำว่าทำอะไรพวกนี้บ่อยๆนะค่อยๆค่อยๆตีโจทย์ไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมันมีอยู่ว่านะเวลาที่เรา จะตั้งคำถามสำหรับตัวเองนะครับว่าวันนี้เราทำอะไรคุณรู้สึกไหมว่าเวลาเราทำอะไรหลายอย่างนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าบางทีเราไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ เรามาซ้อมบอลเรามาทำงาน เราทำมันไปทำไม คุณรู้มันไหมคุณรู้คำตอบไหม ถ้าคุณไม่รู้คำตอบมันยิ่งแย่เลยนะ แต่คำถามก็คือว่ามันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีปัญหาของมันหรือเปล่า ในเรื่องของการที่ว่าเราไม่รู้เลยว่าเราทำไปเพื่ออะไร ทำไมเราถึงทำมันไปแบบนั้น ทำไมมันถึงทำมันไปแบบนี้ แล้วทำไมมันไม่ถึงเห็นผลสักทีอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็จะเป็นคำถามที่มันแบบวนไปวนมา ถ้าเรายิ่งไม่มี เขาเรียกอะไรเป้าหมายมันชัดเจน มันก็จะวนๆกันอยู่อย่างนี้ทำให้เราแบบรู้สึกสับสนแล้วก็สุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องของคน ส่วนใหญ่ที่เขาคิดกันมันคิด อะไรกันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่มักจะเริ่มจากคำถามที่ว่าวันนี้จะทำอะไรดี ต้องทำยังไง มีวิธีไหนบ้าง แต่คนที่ไปได้ไกลจริงๆเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากคำถามที่ว่า คำถามที่ง่ายมากๆเลยนะแต่ทรงพลังมากก็คือว่า ฉันทำสิ่งนี้ไปทำไม อันนี้คือคีย์ของมันจริงๆเพราะถ้าไม่รู้ว่าทำไปทำไมแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือการที่ว่าเราจะอาจจะเลิกทำโดยง่ายดายเราอาจจะ เปลี่ยนแล้วก็ไปหาอะไรที่มันง่ายกว่าทำหรือว่าเราจะท้อไปเลยก็ได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่มันจะเกิดขึ้นถ้าเราไม่รู้ว่าเราทำมันไปทำไมนะ สุดท้ายก็อาจจะหลงทางไปเลยก็ได้ โดยที่เราไม่รู้ทางจริงๆแต่ถ้าอีกมุมหนึ่งถ้าเป็นอีกมุมหนึ่งเรารู้ชัดว่าเราทำไปทำไมเนี่ย มันก็คือ มันจะมีความเหนื่อยซ่อนอยู่ในนั้นแหละแต่เราก็ยังจะ keep going คือไปต่อเรื่อยๆไม่หยุด ล้มแล้วก็ยังลุกขึ้นมาเพื่อจะทำมันใหม่ แม้ว่าจะเจออุปสรรคต่างๆนานาเราก็จะอดทนทำมันไปเพราะเรารู้ว่าเราทำไปแล้วเนี่ยมันมีเหตุผลอะไร เพราะเรารู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายเราเนี่ยเราต้องการอะไรมันจะพาเราไปได้ไกล จากแรงบันดาลใจที่มันอยู่ข้างในนั่นแหละซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่ถ้าเราได้มีโอกาสได้คิดถึงมันเนี่ยเราสามารถที่จะผลักดันตัวเองไปได้โดยที่เอา จุด สุดท้ายที่มันคิดอยู่นั่นแหละเอาไปเป็นตัวเป้าหมายแล้วก็พยายามที่ผลักดันตัวเองไปถึงตรงนั้น นะครับคราวนี้เรามาค่อยๆดูลำดับที่ถูกต้องของการลงมือทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะลองไล่เรียงกันไปว่าเราจะค่อยๆไล่เรียงลำดับมันเป็นยังไงบ้าง คือทำทำไมเนี่ยมันเริ่มต้นจากคำว่า why อะเนาะคือรากของทุกๆอย่าง เราทำเพราะอะไรทำเพื่อใคร เพื่ออะไรในชีวิตอะไรพวกนี้ถ้า why มันไม่ชัดเนี่ยทุกอย่างที่ตามมามันก็จะสั่นคลอนมันก็จะดูแบบคลุมเครือดูแบบ เขาเรียกอะไรมันบอกไม่ถูกนะดูแบบมันจับต้องไม่ได้แต่ถ้า why มันชัด ว่าเรื่องพวกนี้ที่เรา กล่าวไปแล้วเนี่ยอ๋อมันเพราะอันนี้มันต้องทำอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราเนี่ยชัดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะเดินต่อได้ง่ายขึ้น ส่วนทำทำไมจะไปทำอย่างไรต่อเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น step ที่2แล้วว่าการที่จะพูดถึงการที่ว่าเราทำทำไมแล้วเราจะใช้วิธีการอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำให้มัน ง่ายขึ้นนะครับ เมื่อเหตุผลมันชัดเนี่ยวิธีการจะเริ่มปรากฏชัดขึ้นเหมือนกัน นะก็จะเริ่มทำเพื่อพัฒนาวิธีก็จะเน้นขึ้นการหาความรู้มากขึ้น นะถ้าทำเพื่อจะเอาชนะอย่างเดียวเนี่ยวิธีการจะเน้นผลลัพธ์ระยะสั้น ซึ่ง why เนี่ยจะเป็นตัวกำหนด how เสมอ ถูกไหมคำว่า why เนี่ยเป็นตัวกำหนด how เสมอ ทำไมเพราะอะไรเนี่ยมันก็จะหา คำว่าอย่างไรหรือวิธีการกระบวนการเนี่ยทำมันให้สำเร็จ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่เขาอธิบายเพิ่มเติมนะครับมาในจุดต่อไปนะแล้วค่อยเลือกหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยๆเลือกว่าเราจะทำอะไรต่อ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มต้นจาก why ใช่ไหมทำทำไม how ทำอย่างไรแล้วเราจะเริ่มทำอะไรจะให้อะไรเป็นเครื่องมือไม่ใช่ใช้หัวใจอย่างเดียวไม่ใช่นะเราจะต้องหาเครื่องมือที่จะทำให้มันสำเร็จให้ได้ถ้า why และ how ถูกเนี่ยวัดจะเปลี่ยนได้ปรับได้เสมอนะครับไม่ได้ยึดติดตั้งแต่เริ่มต้นมันอาจจะเปลี่ยนแปลงมันจะเริ่มต้นจากอะไรก็แล้วแต่จาก what เนี่ยมันเราจะทำสับสนหรือเราจะเหนื่อยหรือเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ตัวแต่ถ้าเรามีคำว่า why และ how ชัดเจนไอ้เรื่องพวกนี้มันก็จะ คงที่ไปด้วยแล้วก็จะไปเปลี่ยนแปลงแบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงบ่อยๆมันทำให้ความยั่งยืนมันก็จะเกิด นะครับ ทำไมคนจำนวนมากเนี่ยจึงหลงทางทั้งที่แบบ ขยันนะหลงผิดทางหรือหลงผิดเพราะอะไรบ้างเพราะเขาเริ่มจากคำถามที่คิด ผิดลำดับ มันเริ่มจากไปทำอะไรดีใครทำอะไรแล้วสำเร็จ ถูกไหมฉันควรทำตามไหมอะไรแบบนี้คือการไปเลียนแบบหรือการลอกซึ่งบางทีลอกก็ไม่ได้ผิดนะแต่ถ้าเรา ไม่เข้าใจมันถ่องแท้เสียเนี่ยผิด เพราะว่ามันก็จะหลงทางมันก็จะ ทำเลียนแบบเขาแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันทำอะไรเราแค่เลียนแบบเฉยๆโดยที่เราไม่ได้ถ่องแท้กับมัน นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องทำเพราะถ้าเราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เราก็สามารถที่จะกำหนด how ได้อย่างชัดเจนแต่ถ้าเราไม่เข้าใจมันไอ้คำว่า how หรืออย่างไรเนี่ยมันก็โดยใช้อะไรเป็นตัวทำเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะ หลงผิดหลงทางไปด้วยนะครับ อันนี้เรามาลองดูเรื่องของการที่จะเมื่อคุณรู้ว่าทำทำไมแล้วเนี่ย ชีวิตมันจะเบาขึ้นมากอยากให้ทุกคนเนี่ยตรงนี้นะครับว่า ก็เรียกอะไรอ่ะ ให้เข้าใจและตระหนักให้ดีว่าฉันทำสิ่งนี้ไปทำไม นะ คือถ้าคุณซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับบอกกับตัวเองนะแล้วก็เลิกเปรียบเทียบคนอื่น เลิกเร่งตัวเองแบบไร้ทิศทางเลิกทำเพื่อเอาใจคนอื่น นะให้ทำตามใจตัวเองเริ่มทำตามจังหวะชีวิตของตัวเองนะ ด้วยเป้าหมายที่มันชัดขึ้นมันก็สามารถทำให้คุณเนี่ยตอบโจทย์ตรงนั้นได้มากขึ้นเหมือนกัน คราวนี้เราลองมาเปรียบเทียบกับเรื่องของฟุตบอลบ้างว่า เราจะเปรียบเทียบกับฟุตบอลยังไงได้บ้าง ฟุตบอลมันก็เหมือนกันนะครับถ้านักเตะไม่รู้ว่าเขาซ้อมไปทำไมถูกไหมเขาจะซ้อมไปเพื่อ ให้จบๆไปวันๆซ้อมเพื่อไม่ให้โดนด่าซ้อมเพื่อให้มันผ่านไปวันๆแต่ถ้านักเตะรู้ว่าเขาซ้อมไปเพื่ออะไร มันก็จะส่งผลให้มีการพัฒนาตัวเองที่ดีขึ้นนะทำให้ฟุตบอลเล่นได้ดีขึ้นแล้วก็มีการเติบโตในระยะยาวเพราะเขามีเป้าหมายที่มันชัดเจนเขารู้วิธีการซ้อมที่มันถูกต้องขึ้นเพราะเขาจะต้องไปหาวิธีการที่ถูกต้อง นะครับในการที่จะทำให้เขาไปถึงเป้าหมายนั้นมีความตั้งใจมากขึ้นมีการใส่ใจรายละเอียดแล้วก็มีการอดทนต่อความยากลำบากความเหนื่อยได้มากขึ้นเช่นกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกชัดเจนว่าถ้าคุณมีเรื่องของการตั้งเป้าหมายที่ชัด มีการรู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรทำไปทำไมเนี่ยแล้วเราใช้คำว่า how โดยการที่จะมี กลยุทธ์กลวิธีต่างๆเอามาเป็นองค์ประกอบมันก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ย เข้าใจมันได้มากขึ้นนะครับ แต่ถ้าสำหรับนักฟุตบอลนะครับอย่าถามแค่คำว่าวันนี้ซ้อมอะไรมันก็คงทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จแล้วนะแต่อยากให้เปลี่ยนคำถามว่าซ้อมไปทำไม เขาเรียกอะไรนะแต่ถ้าถามว่าซ้อมไปทำไมเนี่ยถ้าคำตอบคือเพื่อเป็นนักฟุตบอลที่ เล่นดีเล่นให้อยู่ในระยะยาวแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้เองว่าคุณจะต้องซ้อมอย่างไรบ้าง อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณควรเลือกที่จะถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองให้ได้ นะครับคราวนี้มันอยู่ในช่วงของโค้ชบ้างถ้าโค้ชเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องอะไรหน้าที่คุณ มีอะไรบ้างมีการที่จะวางเป้าหมายไว้ว่าเราจะเป็นโค้ชแบบไหนโค้ชอาชีพหรือว่าเราจะพัฒนาเด็กไปแบบไหนถ้าเรารู้ว่าสิ่งนี้สามารถที่จะพัฒนาได้แล้วก็นำไปสอนเด็กได้มันก็คือทำให้ การฝึกซ้อมของคุณเนี่ยมันใช้คำว่าอย่างไรมาเป็นองค์ประกอบได้ง่ายขึ้นมากมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ คราวนี้เราพูดถึงในมุมของการเชื่อมโยงกับชีวิตจริงเรา เปรียบเทียบยังไงได้บ้าง ซึ่งชีวิตก็ เหมือนการซ้อมฟุตบอลนะครับไม่ใช่ว่าทุกวันจะสนุกไม่ใช่ว่าทุกวันจะเห็นผลตามที่คุณต้องการแต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณกำลังทำไปเพื่ออะไร คุณจะไม่หลงทางแม้ทางมันจะยากบางคนเก่งบางแต่ไปได้ไม่ไกลเพราะว่าไม่รู้ว่าทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไรบางคนธรรมดาธรรมดาแต่ไปได้ไกลกว่าเพราะว่าเขามีเหตุผลรองรับที่ชัดเจนแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดโดยการเอาทุกอย่างมาเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เขาพัฒนาไปแล้วก็เข้าไปสู่เป้าหมายตรงนี้ก็คือสิ่งที่มันอาจจะไปเติมเต็มในสิ่งที่มันสมควรจะเป็นได้นะครับ คราวนี้มาสรุปสุดท้ายว่าผมอยากฝากประโยคไว้แบบนี้แล้วกันว่า อย่าเริ่มจากคำถามว่าทำอะไรดีนะแต่อยากให้เริ่มจากคำถามที่ว่าทำไปทำไมเพราะเมื่อคุณรู้ว่าทำไปทำไมแล้วเนี่ยคุณจะรู้เองว่าควรทำอะไรบ้างและสุดท้ายจะรู้ว่าควรทำอะไร ถูกไหมสำหรับนักฟุตบอลให้รู้เหตุผลเกมจะชัดขึ้นสำหรับโค้ชก็สร้างเหตุผลมันขึ้นมาเด็กจะพัฒนาเองและสำหรับชีวิตก็คือการทำให้ why มันชัดที่สุดเพื่อที่จะให้การทำเนี่ยมันชัดตามไปด้วยแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ ในอนาคต ซึ่งโอเคผมอาจจะพูดเร็วๆไปหน่อยนะเพราะว่าผมไม่อยากจะให้คลิปนี้มันยาวมากนะซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะสับสนหรือเปล่าสำหรับว่าทำทำไมทำไปเพื่ออะไรอะไรพวกนี้ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันลองไป ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลองดูวิเคราะห์ดูว่าสิ่งที่ผมพูดมันตอบโจทย์สำหรับการใช้ชีวิตของพวกคุณหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่ามันมีประโยชน์เพราะเราก็เอาสิ่งที่มีประโยชน์มาเพื่อจะมาแชร์ต่อให้พวกคุณได้ฟังอยู่แล้วนะครับ ก็หวังไว้ตรงนั้นด้วยเหมือนกัน นะทำทำไมทำไปเพื่ออะไร อันนี้คือสิ่งสำคัญ ถามแล้วตอบตัวเองให้ได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับคลิปแบบนี้ไปด้วยนะครับซึ่งผมหวังว่ามันคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับพวกเรา แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอาจจะเร็วๆหน่อยนะครับสวัสดีปีใหม่ปี 2026 ไว้ด้วยและเดี๋ยวจะหาคลิปแบบนี้มาเสิร์ฟให้ทุกๆอาทิตย์เช่นเคยวันศุกร์เจอกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ